สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ บัลโคนีคอร์ตยาร์ดศรีราชา ในห้องครัว และก็มุมหนึ่ง ก็จะมารีวิวเครื่องซักผ้ากัน
อ้าวในครัวมีเครื่องซักผ้าด้วยเหรอเห็นมีแต่
นี่ไงเครื่องซักผ้า
ไมโครเวฟอ้าวเนี่ยเหรอ มันเป็นเครื่องซักผ้าอยู่ในกล่องอะครับ
ไหนหลบซิเครื่องซักผ้า
มันเป็นเครื่องซักผ้าที่ใช้ไฟฉาย
เฮ้ย พนักงานซักผ้ามาทำอะไรเนี่ย
ขยายส่วน ใช้ไฟฉายขยายส่วนแล้วก็แบบ
เฮ้ยพนักงานซักผ้ามันมาเปิดตู้เย็นทำไมวะเขาจะซักผ้ากัน
กินไอติม โอ้ยจะกินด้วยมาแกะกันเลยแล้วกันนะคะเนี่ย
คนหนึ่งกำลังกินไอติมอ้าวค่ะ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 ไหนคะ
เร็วๆหันมาแกะแล้วค่ะเนี่ย นี่นะคะ เครื่องซักผ้าเป็นขนมญี่ปุ่นกินได้นะคะ ก็จะมีให้สะสม4สีค่ะ มีเป็นสีขาว ชมพู น้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ แล้ววิธีการดูว่าเราจะเอาสีไหนนะคะ ก็คือดูตรงรูปเสื้อนี้ ถ้าเสื้อเป็นสีขาวก็คือเราได้สีขาวนะคะ แต่ถ้าเสื้อเป็นสีชมพูหรือน้ำเงินหรือแดงก็จะตามสีนั้นเลยค่ะ
นะครับ
แกะเลย นี่ เครื่องซักผ้า แล้วก็มีเป็นผง แล้วก็ใช่ผงซักฟอก
ผงซักฟอกเหรอ
เป็นผงซักฟอกปลอมนะคะ
อืม
เป็นขนมญี่ปุ่นกินได้ กินได้จริง แต่อย่าเอาผงซักฟอกกินจริงมากินนะคะ นี่เป็นหลอดที่เขาให้มา
คำเตือนเลยใช่ไหม
เฮ้ย หลอดงอ
อดกินแล้วแหละ
แกะเลย นี่ก็จะมาเป็นแผงแบบนี้แล้วก็หมุนบิด หมุนบิด หมุนบิด ออกมาเซ โอเค นี่นะคะ เป็นเครื่องซักผ้าที่เปิดได้ เดี๋ยวเราต้องประกอบก่อนออก นี่เขาบอกเนี่ยเฟิร์นเห็นนะคะ ข้างกล่องเนี่ยเขาเอาหลายๆสีมาผสมกันเวลาเขามีหลายสีแล้ว อันนี้เอาสีขาวมาผสมกับสีชมพู นี่เอาสีน้ำเงินมาผสมกับสีขาวนะคะ เป็นตัวเครื่องซักผ้า แต่ว่าเรายังมีแค่สีเดียว ก็ทีนี้ก็ประกอบตามที่เขาบอกหลังกล่องนะคะ นี่เอานี้ใส่เข้าไปรูนี้ แล้วก็อันนี้รูนี้ แล้วก็เอานี้กบลงไป หน่อยนี่ นี่ก็จะได้เครื่องซักผ้าของเราซึ่งพอหมุนตรงนี้นะคะข้างในมันก็จะหมุน ติ้วติ้วเพราะตรงนี้มันคือฟันเฟือง เห็นไหมคะข้างในมันก็จะหมุนไปด้วยเหมือนเราซักผ้าอยู่จริงๆเลยอันนี้เจ๋งกว่าชักโครกอีกค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ที่ตักผงซักฟอก นี่เป็นอย่างนี้เลยเครื่องซักผ้าจิ๋ว หมุนได้จริงด้วยอ่ะเจ๋ง
ไหนลองยกขึ้นมาสิครับหมุนตรงไหน
นี่ค่ะเราจะหมุนตรงนี้นะคะตรงฟันเฟืองนี้แล้วก็ข้างในมันก็จะ ติ้ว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 
โอ้ข้างในหมุนตามไปด้วย
เดี๋ยวก่อนนะคะวางไว้เป็นแป๊บนึง
เราแอบเปิดดูนะ
ตอนให้มีคนมาซักผ้า
ระหว่าง น้องเฟิร์นไม่อยู่เราขอเปิดดูว่ามันจะหมุนยังไงนะ ไหนลองหมุนยังไงครับ ว้าว
นี่
โอ้มีน้องมานั่งดูด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออลิส
เอาอลิสนั่งพิงกำแพงดูเลยก็ได้
นี่อลิสมาซักผ้าอุ้ยพอดีเลย ดูสิพอดีเลย ให้อลิสซักผ้าได้เลยอ่ะอลิสนั่งดูไปก่อนนะ เดี๋ยวทำขนมให้กินนี่นะคะเราก็จะเปิดเครื่องซักผ้าขึ้นชึบแล้วเขาก็จะมีขีดข้างในบอกนะคะว่าให้ใส่น้ำเท่าไหร่ ก็ใส่ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนใส่น้ำเราต้องแปะสติกเกอร์ก่อนสิ ลืมแปะนะคะ ตกแต่งให้เครื่องซักผ้าน่ารัก นี่แล้วก็ให้รู้ว่าเป็นเครื่องซักผ้าเก่า <laughs> แปะเป็นพลาสเตอร์ติดแผล นี่ ก็เสร็จแล้วนะคะเครื่องซักผ้าของเฟิร์น ทีนี้เราก็เปิดแล้วก็ใส่น้ำให้ถึงขีดที่เขาบอกเอาไว้เลยนะคะ ใส่น้ำ เลยอ่ะ เทใส่ฝานิดนึง โอเค ทีนี้เพื่อให้เหมือนผงซักฟอกจริงๆนะคะแล้วก็จะเอาที่ตักผงซักฟอกที่เขาให้มาอันจิ๋ว มาใส่ผงซักฟอกปลอมเข้าไป นี่เป็นผงสีฟ้านะคะมีอยู่ผงเดียวค่ะทั้งกล่อง ว้าว นี่ ใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าเลยค่ะ ใส่ผงซักฟอกเข้าไป ขี้เกียจแล้วอะใส่เข้าไปเลย ใส่ผงซักฟอกไปในเครื่องซักผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา อ่ะอลิสมาซักผ้า <laughs> นี่นะคะ ทีนี้ก็ต้องดูข้างบนแล้วค่ะ แล้วก็จะหมุนเครื่องซักผ้าของเรา ทำให้มันเกิดฟอง แต่เราใส่แต่น้ำกับผงซักฟอกนะคะ เราไม่ได้ใส่ผ้า <laughs> ต้องหมุนจนกว่ามันจะเกิดฟองค่ะ เฮ้ย มีฟองขึ้นมาแล้ว มาเลย อุ้ยมันฟูขึ้นมา ดูสิ ฟูขึ้นมาแล้วอ่ะ ว้าว ว้าย ติดฟ้าแล้วร้อนแล้ว ร้อนขึ้นมาเลยอ่ะ อร่อย ดูสิคะ ก็จิ้มลงไป ทีนี้เราก็พร้อมกินแล้วค่ะ นี่ถ้าคนต่อมันจะฟูขึ้นมาอีกไหม เฮ้ยยังจะฟูอีก ดูสิคะ โอ้ ล้นออกมาหมดเลย นี่ทีนี้เราก็ดู ให้น้ำเย็นแล้วอร่อยพอดีค่ะ มันจะเย็นๆแล้วก็หวานๆเปรี้ยวๆ นี่ฟูขึ้นมาได้อีกนะคะเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนกับขนมญี่ปุ่นเครื่องซักผ้าจิ๋วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย